บอกให้เลยว่าคันนี้ทำแบบเป็นกึ่ง high-end น่ะจะดังได้บ้างแต่ไม่ถึงกับอึกกระทึก เพราะลำโพงเล็กไงมันกลางเล็กไม่เหมือนคันเก่าแต่คันนั้นนะโอ้โห
นะเดี๋ยวเซเว่นกิเกจำไม่ได้แล้วขออภัยทีนึง
สแต็กความสูงที่ปลายสายอากาศ สิบแปด เมตร
ได้อะไรติดไม้ติดมือมาที่บ้านมันเนี่ย
ไม่มีไม่มีมาภารกิจบ้านเป็นตอนนั้นหน้าบ้านแล้วครับไม่เป็นไรนะเมื่อกี้นะมุ่งหน้าไปอ่างทองจ้ะ อารีเอโก
โทษโทษเป็นสถานีโมบายนะรถยนต์ เป็นอีโคทีป้าป้ายเดชลี มากับคุณพ่อให้ฝากดีฝากสวัสดีคุณพ่อเอ้สวัสดีคุณพ่อด้วยเนาะพ่อพ่อขับรถ ดีจัง <laughs> เป็นลูกสาวคนขี่แทน
นะครับถ้าเราดูแลสุขภาพแข็งแรงแล้วเดี๋ยวร่ำรวยเดี๋ยวตามมาเองครับพี่ก็คิดก็คิดถึงนะพี่นะพี่ เอโคทูทีเซล่ากิโลฟ็อกซ์
งานบ้านผมมาละเก็บกวาดถูบ้านเช็ดถูห้องอะไรไปเรื่อยเปื่อยผมมาละ standby อยู่ละ โข้ดูวิสกี้เซล่ากิโลและพี่เพื่อนเพื่อนที่รับฟังสัญญาณได้ คิว อาร์ ยู เจ็ดสิบสามปุนปุนชิวชิว
มาได้สักบทหนึ่งเชียวไปซะแล้ว
โอเค
ค่ะ คิว อาร์ ยู เจ็ดสิบสาม ค่ะ พี่ Hotel Sierra Eight Kilo Whiskey Zulu แล้วก็ คิว อาร์ ยู เจ็ดสิบสาม พี่ Echo Two Two Whiskey Romeo X-ray ด้วยคนค่ะ
เองก็ดีอยู่
หาวิธีอ่ะเอาอย่างนี้ดิ กดลูกศรขึ้นลงพร้อมกัน แล้วก็เปิดเครื่อง
เดิมนะ แล้วคนสวยเป็นไงยังสวยเหมือนเดิมนะ
ดูแล้วสวยขึ้นนะ
จริงหรือเปล่า เออ คนเราสมัยนี้นะยิ่งแก่ยิ่งหล่อยิ่งสวยนะ
ถึงตัวเองด้วยปะเนี่ย
อ่าไม่ได้เอ่ยนามท่านใด
กว้างๆครับ
ใช่ ใคร ใครรับก็ได้ ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นท่านใดท่านหนึ่งอะใครรับก็ได้
ทราบเลยไม่รู้มีท่านใดแต่หลายฝากสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกสถานีเลยนะครับหนึ่งสี่ห้าสี่หนึ่งสองห้าวิทยุเพื่อการศึกษา
สถานีละยี่สิบนะ
สถานีโมบายครับ จี ที เอส อำเภอชัย คิว อาร์ เค ระดับห้าขอบคุณครับขอบคุณเจ้าของลิงก์ด้วยครับ
ครับผมด้วยความขอบคุณและสวัสดีครับ Echo ทู เซเว่น Romeo Kilo ที่สละเวลาร่วมทดสอบสัญญาณในค่ำคืนนี้กับแฮมทียูสยามคอนเฟอเรนซ์ รับสัญญาณเสียงของท่านได้นะครับ ที โอ เค ระดับห้านะครับโดยท่านผ่านสถานะลิงก์ของท่าน Hotel Sierra Five Quebec November Hotel ที่ความถี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์อวยพรการเดินทางของท่านถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยนะครับสถานีรถยนต์สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับร่วมเดินทาง เดินทางปลอดภัยครับ ที โอ ยู เจ็ดสิบสาม เรียนเชิญ Hotel Sierra Five Oscar Lima Oscar เชิญครับ
ครับในห้องแห่งซียูสยามคอนเฟอเรนซ์ครับผม Hotel Sierra Five Oscar Lima Oscar อยู่ที่อำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนไอ้คิดนี้ก็อยากย้ายเหมือนกันนะครับ
ที่ก็ได้ร่วมเขียนโอท่านไอเทมโทโรมิโอโรมิโอไอ้กุตุไหนเอ็กซ์เรย์วราโวบาป้าครับไงก็โอกาสหน้าเคสออกกันใหม่นะฮะสำหรับค่ำคืนนี้ คิว อาร์ ยู ครับเจ็ดสิบสามครับ